วัยรุ่นสร้างกล้ามวัยทำงานสร้างตัว ฟังทางนี้ครับ ถ้าคุณเริ่มเบื่อโปรตีนแบบเดิมๆ ซึ่งเบียดเบียนชีวิตมนุษย์สัตว์สิ่งของ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักตัวตึงแห่งวงการอาหารวีแกนสำหรับโปรตีนอันบริสุทธิ์ นั่นคือเทมเป้ครับ หลายคนเห็นเจ้าก้อนขาวๆนี้แล้วส่ายหน้า บอกว่าหน้าตาแปลกๆ แถมกลิ่นยังเหมือนของหมักดอง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณรู้วิธีปรุง เจ้าก้อนนี้จะกลายร่างเป็นวัตถุดิบขั้นเทพที่อร่อยจนลืมเนื้อสัตว์ไปเลย เทมเป้คือถั่วเหลืองหมักเชื้อราดีที่ให้โปรตีนสูงปรี๊ด สูงกว่าเต้าหู้ถึง 2 เท่า แถมมีโปรไบโอติกส์ช่วยระบบขับถ่าย และวิตามิน B12 ที่ชาววีแกนต้องการ เรียกว่าก้อนเดียวครบจบเรื่องสุขภาพ แถมคอเลสเตอรอลเป็นศูนย์ ทีนี้มาดูวิชาลับเทมเป้ twist เปลี่ยนถั่วให้เป็นเทพ กฎข้อแรก ห้ามต้มกินเปล่าๆเด็ดขาด เคล็ดลับความนัวคือต้องหั่นเป็นชิ้นเต๋าพอดีคำ แล้วนำไปจี่ในกระทะ หรืออบในหม้อทอดไร้น้ำมันให้สีเหลืองทอง กรอบนอกนุ่มใน texture มันจะเปลี่ยนจากถั่วนิ่มๆ กลายเป็นความหนึบสู้ฟันเคี้ยวเพลินคล้ายเนื้อสัตว์ทันที พอได้เทมเป้กรอบแล้ว ไปลุยเมนูไทยสไตล์แซ่บๆกันเลย เมนูแรก เทมเป้ผัดกระเพราพริกแห้งกระเทียมสาดเข้าไป ความพรุนของเนื้อถั่วจะดูดน้ำซอสผัดกระเพราจนฉ่ำ กัดทีรสชาติแตกเต็มปาก แซ่บสะใจสายฮาร์ดคอร์ ต่อด้วยเทมเป้คั่วพริกเกลือ กรอบๆ เค็มๆ เผ็ดๆ แบบวัยรุ่นสะใจ บอกเลยว่าเพลินจนหยุดไม่ได้ หรือถ้าชอบความหอมแบบวัยรุ่นกินได้ผู้ใหญ่กินดี ต้องเทมเป้ทอดกระเทียมพริกไทย คลุกซอสฉ่ำๆ โปะบนข้าวสวยร้อนๆ เหยาะซีอิ๊วหมักถั่วเหลืองพริกมะนาวหน่อย นี่มันสวรรค์ชัดๆ เห็นไหมครับว่าการกินแบบชาวศิวิไลซ์ยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แถมยังเท่ ดีต่อใจและดีต่อโลก ไม่ไปเบียดเบียนซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ใครยังไม่เคยลอง รีบไปหามาติดตู้เย็นไว้ด่วนๆ รับรองว่าวงการเทมเป้เข้าแล้วออกยากแน่นอน ใครมีเมนูเด็ดๆ คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ